นั่น
ทำไมมันเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ไม่มันต้องเริ่มต้นใหม่แหละ
ลูกค้าเต็มโต๊ะอีกแล้วเพิ่งจะว่างเมื่อกี้เม็ดเม็ด
เนี่ยตัวเองเขากลัวอย่างเดียว แล้ว จะได้เอ็กซเรย์ป่ะ เขาส่งตัวไปเลย เขากลัวอย่างเดียวแหละ ถ้าเขาว่าก็ปกตินะ
เย็นตาโฟหมูเปื่อย
ปกตินะ
ที่เย็นตาโฟหมูเปื่อยมีไหมที่ไหน
อ่ะอารันอารันลูก อารันแต่เราอะเราไม่ได้แต่เราว่าเขาว่า เราก็ได้จะดีว่าเขาอะว่าไหม อารัน เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้แม่ไม่ให้ดูเลยนะ เออ
เย็นตาโฟเนื้อเปื่อย กินเย็นตาโฟแล้วแต่เอาหมูเปื่อยหมูตุ๋น
มาลูกมา
ฝนตกอย่างแรงกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
แม่เสร็จแล้วนะแม่อยากกลับบ้านแล้วนะ
กินข้าวเร็วๆจะไปเปิด YouTube ดูนะเนี่ย อิ่มแล้วไม่เอาแล้ว
ซื้อมาเสียตังค์ ไม่ไม่ไม่
<laughs> มึงรู้ว่าบ้า มึงรู้ว่าตัวเองบ้าเหรอนะ